ตอนที่แปด วันดีๆที่พังลง โอ้ไม่นะ โมโมอิ โมโมอิสลบไป ในวันที่อลิสึคลุ้มคลั่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน โมโมอิที่อยู่ในเหตุการณ์อลหม่านนั้นด้วยถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไป ท่ามกลางสถานการณ์คับขันและความวุ่นวายที่เกิดขึ้น คุณครูรีบพาโมโมอิมายังห้องปฐมพยาบาลของชาเล่ แต่ก็เป็นเวลากว่าสองวันแล้ว ที่โมโมอิยังคงนอนนิ่งไม่ได้สติ ไหนจะหุ่นยนต์ปริศนาที่เริ่มทำงานอย่างกระทันหันในขณะที่อลิสึเริ่มมีอาการแปลกๆ ความโกลาหลนี้เกิดขึ้นในพริบตาเดียว โชคดีที่เนรุและสมาชิก ซี แอน ซี มาปรากฏตัว เลยทำให้สถานการณ์สงบลงได้ <coughs> แต่ว่าที่อลิสึเป็นในตอนนั้นมันคืออะไรกันแน่ ถึงจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลง หลายๆเรื่องยังคงเต็มไปด้วยปริศนาที่ไม่มีคำตอบ ตามที่ฮาเล่บอกมา อลิสึมีอาการผิดปกติแบบนั้นหลังจากแตะต้องหุ่นยนต์ประหลาดตัวประหลาดตัวประหลาดพวกนั้น และมิโดริก็เล่าให้ฟังว่า ณตอนที่อลิสึดูเปลี่ยนไปและหุ่นยนต์เริ่มเคลื่อนไหว เครื่องเล่นเกมของโมโมอิก็ทำงานขึ้นมาอย่างกระทันหัน เครื่องเล่นเกมของโมโมอิที่ได้มาจากพื้นที่รกร้าง ขอต้อนรับเข้าสู่ เดวิดชิออนซิปเตนกรุณากรอกหัวข้อที่ต้องการความช่วยเหลือ คุณคือ เอ แอล หนึ่ง เอส ใช่หรือไม่ พื้นที่รกร้าง คอมพิวเตอร์ แล้วก็ Division System อะไรทำให้อลิสึควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วหุ่นยนต์พวกนั้นมันคืออะไร ทำไมอลิสึถึงมีอาการแบบนั้น แล้วเครื่องเล่นเกมของโมโมอิที่ทำงานในตอนที่อลิสึคลุ้มคลั่งล่ะ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับไฟล์คีย์ที่เจอในพื้นที่รกร้างหรือเปล่า ถึงจะตรวจสอบเครื่องเล่นเกมของโมโมอิไปแล้วก็เถอะ แต่ตอนนี้เครื่องมันเปิดไม่ติด ราวกับว่ามันไม่เคยเปิดใช้งานมาก่อน หรือไม่ก็ราวกับว่าข้อมูลข้างในนั้นมันหายไปหมด คุณครูจมอยู่กับความคิดและปริศนาที่ยังทำยังไงก็หาคำตอบไม่ได้ คุณครูอลิสึจังน่ะ เอ๊ะ <coughs> อะคุณครูอลิสึล่ะ อลิสึจังคือว่ายัง ยังเก็บตัวเงียบคนเดียวไม่ยอมออกมาจากห้องชมรมเลยค่ะ งั้นเหรอ ฉันตะโกนเรียกข้ามประตูไปตั้งหลายครั้งแล้วแต่ก็ในเวลาแบบนี้ควรจะทำยังไงดี อืมไม่เป็นไรหรอก คุณครู ไม่เป็นไรนะ จากนี้ให้ครูช่วยเอง ฮู้อลิซอยู่ข้างในใช่ไหม ขอครูเข้าไปหน่อยได้หรือเปล่า ครูจะคิดว่าเธออนุญาตแล้วก็แล้วกันนะอลิซึอลิซึเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าไม่ยอมกินข้าวแล้วก็เอาแต่ขังตัวอยู่ในในห้อง ทุกคนเขาเป็นห่วงนะ คะคุณครู ทุกคนกำลังรออยู่นะ อย่าขังตัวเองไว้คนเดียวเลย ไปกันเถอะ อลิสึทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ หือ มันเป็นเพราะอลิสึ โมโมอิเลยต้องบาดเจ็บเพราะอลิสึค่ะ อลิสึ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอลิสึเองค่ะ แต่ว่าอลิสึก็ไม่รู้เลยค่ะ ว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ ในตอนนั้นมันมีบางอย่าง แล้วกับว่าอลิสึมีข้อมูลที่บันทึกไว้อยู่กับตัว แต่เป็นข้อมูลที่อลิสึไม่ถูกไม่รู้จัก อ่า อลิสึไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับที่แห่งนี้เลยค่ะ แต่ว่ามันเหมือนจะมีข้อมูลที่บันทึกไว้เก็บอยู่ที่ไหนสักแห่งในความทรงจำ และร่างกายของอลิสึก็กำลังตอบสนองอยู่ค่ะ เหมือนกำลังเล่นเกมในแมปที่คุ้นเคยโดยไม่ต้องมีโหมดฝึกสอนหรือคำอธิบายก็ได้ ร่างกายของอลิสึตอบสนอง ร่างกายของอลิสึเคลื่อนไหวไป แต่จำไม่ได้เลยค่ะ ว่าตอนนั้นทำอะไรลงไป และทำไปเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆคืออลิสึอลิสึนะ อลิสึทำให้โมโมอิต้องบาดเจ็บ เดี๋ยวก่อนอลิสึใจเย็นๆก่อนนะ คุณครูคะ อลิสึ อลิสึต้องทำยังไง ถูกต้อง เธอทำให้ผู้อื่น ผู้คนบาดเจ็บ นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ใครวะ ใครน่ะ คุณครู ประประธาน ในที่สุด เรื่องที่ฉันกังวลก็เกิดขึ้นจนได้สินะ เธอคือ คุณคือครูชาเล่คนนั้นสินะ น่าเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยจริงๆ ที่การพ้นการที่การพบกันครั้งแรกของเรามันเป็นแบบนี้ ฉันจะขอแนะนำตัวก่อน ชื่อของฉันคือซึคัตสึกิริโอะ ที่ฉันมาหาคุณแบบนี้ก็เพื่อที่จะ บอกความจริงให้คุณและเด็กๆที่อยู่ตรงนั้นฟังนะ โปรดติดตามตอนต่อไป ความจริงอันน่าโหดร้ายหนึ่งไปไปต่อ ตอนที่เก้าความจริงอันน่าโหดร้ายหนึ่งซึคัตสึกิริโอะ คุณครูคะ คนคนนั้นคือประธานของโรงเรียนมิเลเนียมค่ะ ถ้าทำไมประธานถึงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ใช่ ฉันคือหัวเรือใหญ่ของเซมินาหรือศูนย์กลางโรงเรียนวิทย์มิเลเนียม ผู้ไล่ตามดวงดาวที่หวังหวังให้ปัญหาพันปีคลี่คลาย อันที่จริงฉันควรจะได้เจอกับคุณครูชาเล่และทักทายอย่างเป็นกิจลักษณะกันก่อนฮะ แต่เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน วันนี้ฉันจะมาด้วยธุระอื่นนะ ว่าแต่ เห็นว่ามีความจริงบางอย่างจะบอกครูเหรอ ใช่ความจริง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน ครูและนักเรียนชมรมพัฒนาเกมที่อยู่ที่นั่นคงมีความคิดอย่างเดียวกัน เด็กที่คิดว่าเป็นเพื่อนมาตลอดจู่ๆก็มีท่าทีที่คาดไม่ถึง และนำมาซึ่งความเสียหายและความสับสน ถ้าได้เจอเรื่องแบบนั้นมา ไม่ว่าใครก็ต้องคิดว่า คิดว่า เด็กที่ผ่านมาที่คิดว่าเป็นเพื่อนมาตลอด ไม่น่าจะทำเรื่องแบบนั้นได้ ใช่ไหมล่ะ คุณครูจากชาเล่ โอ้โห อลิสึกูโดนละ เดี๋ยวสิลิโอ นะ นี่เธอหมายความว่ายังไง ฉันจะพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน เด็กสาวคนนั้นที่อยู่ห้องข้างหลังคุณ ที่อยู่ข้างหลังคุณ ไม่สิ สิ่งนั้นที่ได้รูปลักษณ์ของเด็กผู้หญิงมา ไม่ใช่นักเรียนธรรมดาอย่างที่พวกคุณคิดหรอก ตัวตนที่แท้จริงของสิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าอลิสึนั่นก็คือ ผู้มีอำนาจสั่งการของกองทัพปริศนาที่ลุกลามมาจากดินแดนที่ไม่รู้จัก เป็นวัตถุหลงยุคที่นักบวชนิรนามที่บูชาเทพไร้นามยกย่องให้เป็นผู้นำและยังเป็นมรดกที่ชาวเมืองคิโวโทสเหลือทิ้งไว้เหลือทิ้งไว้ ชื่อที่แท้จริงตามการเรียกขานของพวกเขาเหล่านั้นก็คือ ธิดาแห่งทวยเทพไร้นาม เอ แอล หนึ่ง เอส เชียอะไรเนี่ย ทวยเทพอะไรนะ อลิสึ อลิสึไม่เข้าใจเลยค่ะว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ใช่ค่ะพูดเรื่องอะไรกันคะเนี่ย จู่ๆจะเข้ามาพูดเรื่องที่เข้าใจอยู่คนเดียวแล้วคาดหวังให้พวกเราเข้าใจและคอยตามด้วยแบบนี้มันสมเหตุสมผลเหรอคะ เพราะพี่โมโมอิเป็นแบบนั้นกับฉันตลอด ฉันเลยรู้ดีค่ะอย่ามาสร้างเรื่องกำหนดตัวเองตัวตนให้อลิสึตามอำเภอใจสิคะ มะมิโดริ จริงด้วยสินะขอโทษที ฉันคงจะคิดน้อยไปหน่อย งั้นฉันจะอธิบายจากเกมที่พวกเธอเล่นกันบ่อยๆแล้วกันจะได้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้น โดยสรุปแล้วตัวตนของอลิสึไม่สิ ตัวตนของเธอ ก็คือราชาปีศาจที่เกิดมาเพื่อทำลายล้างโลกยังไงล่ะ เอ๊ะ อลิสึคือ ราชาปีศาจ ยังจะดื้ออยู่อีก ทำไมถึงมาพูดอะไรแบบนี้ กำลังแต่งเรื่องอะไรอยู่กันแน่ ไม่ได้แต่งเรื่องอะไรขึ้นมาสักหน่อย เป็นฉันเองเสียด้วยซ้ำที่อยากจะถามพวกเธอน่ะ พวกเธอน่าจะได้เห็นกับตากันมาแล้ววันที่อลิสึไปแตะต้องกับหุ่นดิวิชั่นพวกนั้นเข้า ดิวิชั่นงั้นเหรอ หุ่นยนต์สินะ พระ พวกหุ่นยนต์ที่หน้าตาแปลกๆน่ะเหรอ เออ ถูกต้อง เธอไม่ควรที่จะไปแตะต้องหรือติดต่อกับพวกนั้นเลยแท้ๆ ฉันคิดว่าทุกอย่างถูกติดตามโดย ซี แอนด์ ซี และ เอ เอ็ม เอ เอส Smash Smart จะอะไรก็ช่างเถอะ แต่ไม่คิดว่าจะมีคนที่ออกจากเครือข่ายเฝ้าระวังไปได้ เรื่องนี้คือความผิดพลาดของฉันเอง ต้องขอโทษด้วยค่ะ ค่ะ ขอโทษประธานเนี่ยนะ แต่ว่า แต่ว่า เรื่องนี้ถือเป็นการพิสูจน์ว่าภัย ภัยคุกคามที่ฉันตั้งสมมติฐานไว้คือเรื่องจริง พูดตรงๆก็คือ สิ่งที่พวกเธอพบเจอมาคือภัยพิบัติที่เริ่มหลั่งไหลออกมาจากพื้นที่รกร้าง ฝันร้ายที่จะนำไปสู่หายนะ เริ่มจากมิเลเนียมไฟลุกลามไปทั่วฮิโวโทส การมีอยู่ของไอสึกำลังเรียกพวกเขาเหล่านั้นออกมาจากพื้นที่รกร้าง ครั้งนี้ยังถือว่าโชคดีที่ไปแตะต้องกับสิ่งของจากพื้นที่รกร้างที่เสียหายไปแล้ว แต่ต่อไปมันคงไม่ได้จบเพียงเท่านี้แน่นอน ลิ้นพัน <laughs> มีทางเดียวที่จะแก้ไขภัยคุกคามนี้ได้อย่างรวดเร็ว อลิสึ ทางที่จะแก้ไข ใช่ อลิสึ เธอต้องหายไป เพื่อโลกใบนี้ เธอไม่ควรจะมีตัวตนอยู่อีก โอ้โห โหดร้ายมาก ว่ายังไงนะคะ อลิสึเป็นแค่ผู้กล้า ที่อยากจะเล่นเกมและทำ quest กับคนอื่นเท่านั้นเอง ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ถึงฉันจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกมสักเท่าไหร่ แต่ก็มั่นใจว่าตัวเองมีความรู้ที่จำเป็นเพียงพอแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันจะถามคำถามเธอ ที่เธอเรียกตัวเองว่าเป็นผู้กล้านั่นนะ ผู้กล้าที่เธอพูดถึงตั้งแต่แรก คือคนที่ทำร้ายเพื่อนจนบาดเจ็บงั้นเหรอ แบบนั้นน่ะ จะเป็นบทบาทของราชาปีศาจที่ผู้กล้าต้องมาปราบปราบ เอ๊ะ ต้องมาปราบมากกว่าหรือเปล่า อลิสึจัง ไม่ต้องไปฟังอะไรพวกนั้นหรอก ก่อนหน้านี้ฉันเคยได้ยินว่าประธานสภานักเรียนเป็นคนประหลาด แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ ถ้าคุณครู ริโอ หยุดได้แล้ว ให้หยุดงั้นเหรอ หยุดทำอะไร นี่ครู การเปื้อนหน้าไปจากข้อเท็จจริงที่ชัดเจน ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าความเมตตาหรือการเอาใส่ใจนักเรียนหรอกนะ มันก็แค่การหนีความจริง การกระทำแบบนั้นมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย นี่มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องความสับ นี่มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องความสมเหตุสมผลแล้ว ถ้างั้นอลิสึ ถ้างั้นอลิสึจะต้องทำยังไงเหรอคะ ถ้าเป็นเรื่องวิธีการแล้วก็ง่ายนิดเดียว วิกฤตทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเธอยังอยู่ที่นี่ยังไงล่ะอลิสึ การมีอยู่ของเธอคือตัวการของปัญหาที่เกิดขึ้น หรือพูดง่ายๆ เธอก็คือระเบิดเวลานั่นเอง และถ้าสาเหตุของปัญหาชัดเจนแล้ว วิธีแก้ปัญหามันก็จะชัดเจนไปด้วย ถ้ามีระเบิดเราก็แค่ต้องเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ทำลายมันซะ ทำลายระเบิด เออ ยังไม่เข้าใจเหรอ งั้นก็คงต้องพูดสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆสินะ ฉันหมายถึงการทำลายฮาโลของเธอน่ะ เฮีย มึงนี่มันเฮียจริงเลยลิโอ ทุกคน ไม่สิ จะเรียกสิ่งนั้นของเธอว่าฮาโลได้หรือเปล่านะ ถึงฉันจะไม่รู้สาเหตุที่เธอมีฮาโลเหมือนมนุษย์คนอื่นก็เถอะ แต่การที่เครื่องจักรอย่างเธอมีฮาโล ใช่ มันเหมือนกับ เอ ไอ ที่ตกอยู่ในความบ้าคลั่งนั่นเลย ยิ่งเป็นแบบนี้ ฉันยิ่งปล่อยเธอเอาไว้ไม่ได้ ลิโอ ครูทนฟังคำพูดที่รุนแรงของเธอไม่ได้แล้วนะ ถ้าคำพูดและการกระทำของฉัน มันไปทำให้ทุกคนไม่พอใจเข้า ฉันก็ต้องขอโทษด้วย มีคนที่ไม่ชอบฉันเยอะแยะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะ ปัญหาน่าจะเป็นที่ตัวฉันน่ะ แต่ถึงจะไม่มีใครเข้าใจก็ไม่เป็นไร ฉันก็แค่อยากปกป้องทุกคนจากอันตรายก็เท่านั้น เอาละ ถึงตาของเธอแล้ว มิคาโนะ เอ้ย มิคาโมะ เนรุ เอ๊ะ รุ่นพี่เนรุ เนรุ ไม่ต้องรู้สึกผิดไปหรอกนะ เดิมทีแล้ว ซี เอ็ม ซี คือชมรมสายลับที่ทำงานภายใต้คำสั่งของเซมิน่า ไม่สิ ถ้าจะให้ชัดเจนก็ต้องบอกว่าคำสั่งของฉัน เรื่องนี้ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวอะไรเกี่ยวข้อง เราแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำก็เท่านั้น ถ้าเป็นฝีมือของผู้นำ ซี เอ็ม ซี อย่างเนรุแล้วล่ะก็ ต่อให้เป็นชมรมพัฒนาเกมที่นำโดยคุณครูก็ไม่สามารถต้านทานไว้ได้อย่างแน่นอน และถึงแม้จะขอความช่วยเหลือจากภายนอกแต่ที่นี่นะ เอ เอ็ม เอ เอส ของฉันยึดที่นี่เอาไว้หมดแล้ว ถึงจะมีใครที่คิดจะเข้ามาช่วยก็คงถูก ถูกจัดการไปก่อนที่จะมาถึงที่นี่แล้ว เอาละ ถึงเวลาทำงานแล้ว จัดการอลิสึซะ เนรุ เฮ้ย รุ่นพี่เนรุ หือ หือ โอ้ย พูดอะไรอยู่ได้หงุดหงิดจนไม่เป็นอันทำอะไรแล้ว เดี๋ยวก่อน ทำไมจู่ๆก็ทำมา ก็โจมตีมาทางนี้อะเนรุ นี่มันอะไรกัน เนรุ รุ่นพี่เนรุ ปกติฉันก็ไม่ค่อยถูกใจงานที่เธอสั่งให้ทำอยู่หรอก แล้วครั้งนี้เป้าหมายยังเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน ให้ลักพาตัวเด็กที่ไม่รู้ประสบ ไม่รู้ภาษาอะไรเลยเนี่ยนะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฮิโอ คิดว่าฉันจะอดทนกับคำพูดไร้สาระของเธอไปได้ถึงเมื่อไหร่กันฮะ เนรุ นี่เธอจะหักหลังกันเหรอ หักหลัง เฮ้ย ตลกเป็นบ้า ฉันแค่ไม่คิดจะทำตามคำสั่งที่ไม่ถูกใจก็เท่านั้นเอง เฮ้อ อย่างนั้นสินะ เนรุ เธอก็เป็นแบบนี้มาตลอด เธอไม่ลังเลที่จะฝ่าฝืนคำสั่งตามอารมณ์ของตัวเอง เป็นเหมือนระเบิดที่ไม่รู้ว่าจะระจะระเบิดเมื่อไหร่ นี่เป็นทั้งข้อดีและของเธอ และเป็นที่ และเป็นสิ่งที่น่าหงุดหงิดมากๆเอาเสียด้วย เพราะแบบนี้ฉันถึงได้คาดการณ์ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไว้แล้วล่ะ ดีแล้วที่ฉันเรียกเธอมาคนเดียว ไม่ได้เรียกสมาชิก ซี แอนด์ ซี ทุกคนมาที่นี่ หาว่าไงนะ โทคิ ถึงตาของเธอแล้ว เนรุ อันตราย เฮ้ <coughs> ใครน่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ รุ่นพี่ แล้วก็คุณครูด้วย สวัสดีค่ะ ฉันคือเจ้าของรหัสประจำตัว ศูนย์สี่ สังกัด ซี เอ็น ซี ค่ะ คนที่ห้า สมาชิกอีกคนของ ซี เอ็น ซี งั้นเหรอ อยู่ดีๆก็จู่โจม กันจากข้างหลังงั้นเหรอ จะมาไม้นี้ใช่ไหม คิดว่าฉันจะยอมอยู่เฉยๆแบบนี้หรือไง เนรุ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน สู้กันเลย
コールサインダブルオー、掃除を始める。
ศัตรูมีสิบเก้าตัว อะไรวะความเสียหายมัน หนึ่งตัวเหรอโอ้โห
はっ、そっちか。戦う相手を間違えたな。イライラさせやがって。戦う相手を間違えたな。大方片付いたな。次、戦う相手を間違えたな。ゴミは掃除しなきゃな。イライラさせ、戦う相手を間違えたな。
ไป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 
ゴミは掃除しなきゃな。殺されてえのか。戦う相手を間違えたな。
เยอะจะทันไหมเนี่ย
そんなもんかよ。ゴミは掃除しなきゃな。戦う相手を間違えたな。戦う相手を間違えたな。清掃完了だ。
โปรดติดตามตอนต่อไป ความจริงอันน่าโหดร้ายสอง เอ้ย พูดผิดพูดถูกติดติดขัดขัดลิ้นพันอีก ก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย